สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาอยู่ที่ต่างแดนกันนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่ที่เมือง kandy ประเทศศรีลังกานะครับ นี่ก็คือวัด ศรีดาราดามาริกาวันนะครับหรือวัดพระเขี้ยวแก้วนั่นเองนะครับก็นี่เป็นสาเหตุนะครับที่ห่างหายไปสักพักนะครับและที่บอกว่าไปต่างประเทศ ก็มาอยู่ที่นี่แหละครับที่ศรีลังกานี่เองนะครับ วันนี้ก็จะมาพาไปเยี่ยมชมวัด อันนี้เป็นนครโบราณ kandy นะครับเป็นเมืองหลวงเก่าของศรีลังกานะครับ นี่ก็จะเป็นวัดที่มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยด้วยนะครับ วัดพระเขี้ยวแก้ว เพราะว่าในสมัยที่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะครับ ก็ พระเจ้าแผ่นดินของศรีลังกานะครับก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาจากประเทศไทยซึ่งตอนนั้นก็สมัยอยุธยานะครับ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะ พระอุบาลีก็พาคณะพระธรรมทูตมา ชำระศาสนาที่เมืองนี้นะครับ ก็ที่วัดนี้นั่นแหละแต่ว่าพระอุบาลีก็ไปจำวัดที่วัดอื่นอีกอีกที่หนึ่งนะ อันนี้ก็ทางเข้านะครับก็ คนไทยคนพม่าแล้วก็ในสมาพันธ์เอเชียใต้ก็จะได้ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย รูปีนะครับแต่ถ้าชาติอื่นก็ ราคาก็จะสูงกว่านะครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่ชาตินะครับในเอเชียใต้มันดีฟ เนปาลอินเดีย ภูฏานบังคลาเทศปากีสถานอัฟกานิสถานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ประเทศไทยแล้วก็เมียนมานะครับ นี่ก็ เดินเข้ามาแล้ว อันนี้ก็ ที่ผ้าพันรอบอยู่นั่นครับก็ ข้างบนพระเขี้ยวแก้วจะประดิษฐานอยู่ข้างบนตึกอันนี้นะ เดี๋ยวจะมีพิธีบูชาพุทธบูชาทุก จะมีช่วงเช้าแล้วก็ช่วง ค่ำช่วงประมาณทุ่มหนึ่งอันนี้ประมาณ เจ็ดโมงหรือแปดโมงจำไม่ได้หรือเก้าโมงเนี่ยแหละวันนั้นที่ไปถึงรีบมากเพราะว่าจะต้องออกจากโคลัมโบตั้งแต่ ตีห้านะครับ พอขับไป kandy ก็ คือถนนเขาไม่ใหญ่ไงเขาเป็นถนนสองเลน ไปตลอดทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มียังไม่มีพวกทางด่วน แต่ถ้าเป็นเส้นลงใต้อะไรเงี้ยก็จะมีทางด่วนแล้วแต่ถ้ามาที่เมือง kandy ขึ้นเขาเนี่ยก็ยังเป็นทางสองเลน นะครับก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ในศรีลังกาเนี่ยครับน้ำมันยัง ยังมีจำกัดนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้มากับบริษัททัวร์แบบผมอย่างเงี้ยก็จะลำบากนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ภาพเขียนฝาผนังนะครับในทางเข้า คือเมื่อกี้เราเข้ามาจากด้านข้างอันนี้คือถ้าเราเข้ามาจากตรงกลาง ก็จะเป็นรูปเนี้ย เสียดายเดียวไม่น่ามีราวเหล็กมาติดเลย <laughs> รบกวนสายตามากๆถ้าติดลงไปได้นะ <laughs> จริงๆเลย นี่ก็จะมีพิธีนะครับ พิธีตอนเช้าช่วงเช้านะครับ ก็เหมือน เหมือนฉันเพลนะจากที่พี่ไกด์เขาเล่าให้ฟังนะพี่ไกด์คนศรีลังกานะครับ ก็จะมีสวดมี ตีกลองมีอะไรเนี่ยพระท่าน ก็จะทำ ขึ้นไปข้างบนเนาะ เหมือนบิณฑบาตใส่บาตรอะไรเงี้ย นะครับ เราก็จะเริ่มพิธีกรรมแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่มา ถ้าไม่มากับทัวร์เนี่ยก็จะลำบากเพราะว่าน้ำมันมีจำกัด มาอาจจะมาไม่ถึงต้องนั่งรถไฟมาอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้ามากับทัวร์อย่างเงี้ยโอเครอด มาถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่าบริษัททัวร์นี่จะมีโควต้าต่างหาก ตอนนี้ยังเช่ารถขับเองมาไม่ได้นะครับก็ต้องมารถไฟ อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มากับทัวร์อย่างเงี้ยโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มพิธีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเปิดให้ขึ้นไปนมัสการข้างบนแล้วนะครับ ก็จะต้องค่อยๆเดินกันขึ้นไปนะครับ นี่ก็จะต่อแถวกันเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆเดินกันเข้าไป เอ่อ เขาไม่ให้บันทึกภาพ มณฑปทองคำที่พระเขี้ยวแก้วอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเดินเข้าไปสักพักก็ ก็จะ ตัดวิดีโอไปนะครับ เพราะว่าทาง ทางศรีลังกาเขาไม่ให้บันทึกภาพนะครับ อันนี้พี่ไกด์เขาเรียกให้มาถ้าอยากถ้าอยากบันทึกภาพหรืออยากดูอะไรเงี้ยชาวต่างชาติอะไรเงี้ย เขาก็จะมามองจากตรงนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะซูมให้เห็นนะครับอันนี้คือที่เขาไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโบสถ์หนึ่งนะครับก็จะมีภาพพุทธประวัติต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวกับ kandy นะครับก็จะอยู่บนฝาผนังนะครับเป็นรูปๆแปะๆไว้อยู่ ใส่กรอบอยู่นะครับแล้วก็จะมีคำบรรยายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่พุทธประวัติที่ว่า พระพุทธเจ้าเสด็จมาที่ศรีลังกา แล้วก็อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมาที่ลังกาทวีปอันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆของ ประวัติศาสตร์ศรีลังกาเกี่ยวกับศาสนาพุทธอ่ะแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งจะมีเรื่องที่ เอ่อ kandy โดนจักรวรรดิบริติช ปกครองยึดเอาไปนะครับ ก็ราชวงศ์สุดท้ายก็สิ้นสุดตรงที่จักรวรรดิบริติชหรือว่าประเทศอังกฤษนะครับ อันนี้ครับก็ ยึดยึดไปนะครับ เพราะก่อนที่ kandy จะเป็นเมืองหลวงสุดท้ายของศรีลังกาเนี่ย คือประเทศก็โดนแบ่งแล้วอันนึงก็โดน โดนพวกดัตช์หรือฮอลแลนด์เงี้ยแต่ฮอลแลนด์ก็ ก็ช่วยอะแต่ว่าก็ขอแบ่งประเทศไป แล้วก็ทางอังกฤษก็ยึด ไปด้านหนึ่งแล้วก็ทมิฬทางนู้นก็เหลือ kandy เนี่ยอยู่บนหุบเขา นะไม่มีไม่มีทางออกทะเลนะครับ นี่ก็จะเป็นวังเดิมนะครับ จริงๆแล้ววัดพระเขี้ยวแก้วเนี่ย อยู่บน อยู่บนวังเดิม พระราชวังโบราณนะ อันนี้คือตึกที่อังกฤษสร้างนะ ก็จะมี ถ้าห้องน้ำเขาชาวต่างชาติก็จะให้เข้าไปที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับ ช้างที่มาแห่ งานแห่พระเขี้ยวแก้วนะครับ ก็จะมีตัวนี้ที่ สิ้นไปแล้วนะครับ ก็จะมีรูปปั้นอยู่ ตัวนี้นะฮะ ก็จะมีประวัติของแต่ละตัวแล้วก็ของตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะแยะนะ เยอะเหมือนกัน <laughs> ถ้าดูตามรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคติเหมือนบ้านเรานะครับ ว่าช้างเผือกอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เป็นช้างอัลบิโนนะ ก็คือ คือเราก็ไปรับคติเรื่องช้างเผือกมาจากประเทศเขาอะแหละ ประมาณนั้นน่ะ เออ ก็คล้ายๆกันอะไรอย่างนั้นนะนะ อันนี้ก็จะเป็น วังเดิมนะครับ พระราชวังของกษัตริย์องค์สุดท้ายนะฮะ ตรงที่ทหารยืนถือปืนนี่แหละนะครับ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาจากวัดพระเขี้ยวแก้วแล้วนี่ก็จะเป็นพวกสถาปัตยกรรมโคโลเนียลนะครับ ที่อังกฤษ หรือจักรวรรดิบริติชทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ตึก ก็จะเป็นแนวๆเนี้ยในเมืองอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปพักทานข้าวกันนะครับ ที่ห้าง ห้างที่ใหญ่ที่สุดในเมือง kandy นะครับ เค ซี ซี Kandy City Center นะครับ เดี๋ยวเดินไปสักพักหนึ่ง นี่ก็จะมาถึงข้างบนตัดมาที่ฟู้ดคอร์ทเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าห้างก็เหมือนเหมือนบ้านเรานะครับ คือถ้ามาที่นี่แล้ว นึกไม่ออกว่าจะไปทานอะไรก็มาที่มาที่นี่ได้เลย มีอาหารครบทุกชาติ คือถ้าไม่ถูกปากอาหารเขาหรือว่าอะไรเงี้ย ก็มาทานที่นี่ได้เลยนะครับ ขนมหวานอร่อยมากนะครับ ที่นี่ มีอาหารไทย อาหารอินเดีย อาหารฝรั่ง อาหารอะไรเงี้ยครบนะครับ จานใหญ่มากนะครับ ไม่แพงนะครับ สะอาด นะฮะ ก็ถ้าได้มาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็นึกไม่ออกจะทานอะไรก็มาทานที่นี่ได้นะครับ ง่ายดี คือไม่ต้องไปถามหาว่า เอ้ย ใครอยากทานนู่นทานนี่อะไร มีให้เลือกหมดเลยนะครับ ตอนแรกก็จบลงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังมีอีกหลายตอนนะครับ เดี๋ยวจะมีการไปตามหาปลาที่เราอยากได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะเจอไม่เจอเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ